โอ้ มันจะไม่คุ้มเวลารถลงไปแล้วรถเสียด้วย
ใช่ ถ้าลงไป รถเสียแน่นอน ผ่านมาแล้ว
นี่ครับผม เดี๋ยวผมจะเดินดูสักหน่อยนึงนะครับผม คือตัวมันเยอะจริงๆนะครับ แต่หลังเมื่อกี้ก็แก่เลยล่ะตัวก็เยอะนะครับผม แต่ไม่มีแค่รังเดียวนะครับ ไปเดี๋ยวเดินดูนะครับสักแป๊บนึงแต่ที่ผมเห็นมันบินบินเข้าไปในคลองนู้นนะครับแต่น้ำมันลึกนะครับผมตอนนี้นะครับ ก็เลยดูแถวนี้ดีกว่าเผื่อฟุกอีกรังสองรังหรืออาจจะไม่ฟุกก็ไปข้างหน้าต่อนะครับผม ไปครับ เนี่ยครับอย่างนี้เกาะนะครับ โอ้นู่นอีกรังครับผมรังเบ้อเร่อเลยนะครับ ปลายปลายปลายไม้ผมเนี่ยครับผม ยังใหญ่เลยครับผม ไปลุ้นน้ำกัน น้องพลอย เจออีกแล้ว
มิ้มหรือผึ้งอะ
มิมหนู หนูลงมาไม่ได้มันลึก ลก โอ้น้ำก็โอเคอยู่มั้งหลังเนี้ย เดี๋ยวดูกันครับผม บอกแล้วไม่มีแค่รังเดียว ตัวมันกินเยอะนะครับผมอย่างที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะครับมันก็เลยเยอะ บางทีลงเป็นกระจุกเลยเพราะว่ามีแหล่งอาหารแบบนี้มิมมันหาง่ายกว่าผึ้งนะครับ หาง่ายนี่คือหากินง่ายนะครับผม ออกหากินดอกหญ้าต่างๆเนี่ยง่ายกว่าผึ้งนะครับผมเน้นดอกหญ้าดอกวัชพืชดีกว่านะครับเพราะว่า ส่วนมากเนี่ยพืชไร่ตอนนี้ไม่มีนะครับผมอาหารหลักของผึ้งกับมิมก็คือวัชพืชต่างๆนะครับ ซึ่งมีน้ำหวานด้วยเกสรด้วยอะไรเงี้ยนะครับผม ก็ส่วนพืชไร่หรือผลไม้ก็ตามฤดูนะครับ อ่าถ้า ตรงไหนเขาไม่ฉีดยามันก็ไปลงนะครับแต่บางที่ฉีดยาก็มีนะครับ พอผึ้งไปดูดน้ำหวานไม่เท่าไหร่ก็ฉีดยาอะไรเงี้ยนะครับผม บางทีตายยกรังก็มีอันนี้ที่เราเคยเจอมานะครับผม แต่บางส่วนเขาก็ปล่อยให้มันผสมพันธุ์นะครับแต่บางส่วนฉีด เรียบครับผมตายทั้งรังนะครับเยอะเลยนะครับผม ถ้าใครหาผึ้งจะรู้นะครับว่าอะไรคืออะไร <laughs> ประมาณนั้น นี่ครับผมเดี๋ยวจะให้ดู โอ้โหน้องๆผึ้งนะครับ มาลุยกัน <laughs> ห่างอยู่จากหลังเมื่อกี้นะประมาณสัก ประมาณ ไม่กี่วานะครับผมไม่ถึงสิบวาด้วยซ้ำนะครับแต่ป่ามันรกผมค่อยๆเดินก้มดูมาเรื่อยๆนะครับ จนเจอเนี่ยนะครับผม เอ๊ะหลังนี้น้ำ ถ้าไม่ค่อยมีน้ำนี่แสดงว่าขี้เกียจหากินเลยนะครับผม อันนั้นมิมตัวผู้นะครับสองตัวคู่นะนะครับผมนะครับสองตัวคู่คือมิมตัวผู้นะฮะ ซึ่งมันจะจอดอยู่ข้างล่างนะครับผม เนี่ยครับอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับที่เป็นย้อยๆที่น้องๆถามว่ามันทำไมตัว ตัวใหญ่รูใหญ่กว่าเขาอะนะครับผม เนี่ยครับผมอยู่ข้างล่างจะย้อยเป็นหลอดใหญ่ๆข้างล่างเนี่ยนะครับ แต่ออกไปบ้างแล้วนะครับถึงไปอยู่ข้างบนนู่นนะครับผม เป่าฟันใส่แล้วต้องฟันนะครับผมเพราะว่ามันโหนมไม่ถึงนะครับ แต่เอาพาดไว้เงี้ยส่วนรังนะครับ ผมจะไม่เอาไปนะมันแก่เกินนะครับผมเดี๋ยวจะเอาทั้งหัวน้ำสวยอยู่ แล้วก็มีนางพญาด้วยที่เป็นหลอดๆเนี่ยนะครับผมฟักอยู่ข้างใน แล้วก็ไอ้ที่มันยิบๆอยู่ข้างใน <laughs> เนี่ยครับเป็นมิ้มตัวผู้นะครับกำลังออกมาด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะผูกไว้มันตรงนี้แหละนะครับผมผมจะไม่เอารังนะครับ ขอแต่หัวน้ำนะครับผม รังจะขาดนะครับต้องตัดก่อนนะฮะ ไอ้หัวน้ำจะขาดครับผม เห็นไหมหัวน้ำใหญ่นะครับผมเนี่ย เป็นบางที่อาจจะเหลวบ้างนะครับ ถึงจะไม่เหนียวเกือบเหมือนกับเดือนสามเดือนสี่ หรือเดือนห้าเดือนสี่เดือนห้านะครับผม แต่ก็โอเคเลย คือเกสรเนี่ยคนละอย่างเลยนะครับเป็นเกลือเถาวัลย์นะครับช่วงนี้นะ มิ้มนะครับอีกหน่อยก็เป็นดอกไม้ใหญ่ด้วยนะครับผมช่วงเดือนสามเดือนสี่ ไอเดือนสี่เดือนห้าขึ้นไปเนี่ยนะครับผม ผูกหลังไว้ครับผม เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะครับอยู่นะครับผม วันนี้วันแรกผมไม่ได้เอาสายรัดมานะครับปกติผมจะใช้สายรัดนะ จะสายรัดมันจะง่ายกว่านะครับผม คือเวลาเราทิ่มไปแล้วก็รัดเลยนะฮะ เดี๋ยวผ่านมาจะอัปเดตให้ดูนะครับ รออีกสักยี่สิบวันนะครับผม ให้มันทำหัวน้ำต่อนะครับแล้วก็มาขโมยน้ำต่อ <laughs> ประมาณนั้นนะ อันนี้คือแก่เกินแกงก็ไม่เอาไปนะครับแต่ถ้ารังขาวๆนะผมซัดเรียบนะครับไม่ได้ใจบุญนะครับผม น้องๆก็ทำได้นะครับแบบนี้นะครับ ยิ่งช่วงเดือนสี่เดือนห้านะครับอยู่ครับผม อาหารมีอยู่นะครับ แต่ให้มีสายรัดดีกว่าไอ้ cable tie อะไรนะครับ cable tie นะครับ อันนั้นจะดีกว่านะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเขย่านะครับผมหาที่เขย่าเขย่าเนี่ยที่มันเกาะเนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ยนะครับ ให้มันลงมาข้างล่างนะครับผมเพื่อที่จะให้มันเนี่ย เข้ามาอยู่ที่รังที่เราผูกไว้นะครับแต่น้องๆไม่ใช่ว่าตัดตรงนี้นะครับแล้วก็ย้ายไปผูกนู่นนะครับ แล้วก็ปล่อยรังที่ไอ้ตัวแก่ที่เรา เขย่าไว้เนี่ย ไม่เคาะให้มันไปนะครับส่วนมากจะไม่ค่อยไป ห้าม ห่างบริเวณนี้นะครับผมประมาณเมตรเดียวดีกว่านะครับผมให้ผูกไว้ประมาณ ประมาณเมตรนึงนะครับอย่าไปไกลกว่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าไกลกว่านั้นน่ะ มันไม่ค่อยจะอยู่นะครับแล้วมันไม่ค่อยไปหานะครับผม อย่าไปไกลเกินนะครับผมให้มันอยู่แถวๆเนี้ยนะครับ และถ้าเกิดค้อนเก่ามันมีอยู่มีกลิ่นขี้ผึ้งเนี่ยมันก็จะเกาะตรงเก่านะครับไม่ลงนะ เราต้องตัดค้อนเก่ามันทิ้งด้วยนะครับไอ้ตรงที่มันมีขี้ผึ้ง เปื้อนอยู่นะครับผมเพราะพวกนี้มันเอากลิ่นขี้กลิ่นเก่าว่ากันเถอะนะครับ เครือเถาจะไม่สวยนะครับเวลาผูกนะฮะสู้ไอ้ตัวสายรัดผมไม่ได้นะครับ วันนี้มาวันแรกด้วยของปี สองพัน ยี่สิบสองนะครับผม ก็เลยไม่ได้ตะเตรียมอะไรมามากมายนะครับมากับพี่แม็ก แล้วก็น้องพลอยนะครับผม ส่วนมิวยังเรียนอยู่ยังเรียนออนไลน์นะครับช่วงนี้นะครับ เห็นไหมผูกไปด้วยอะไรไปด้วยมันเริ่มเข้าชนจะหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องไปกลัวต่อยนะครับผมเพราะว่าถ้าเราตัดหัวน้ำไปแล้วเนี่ยผึ้งเหมือนกันนะครับ บางทีเนี่ยตัดไปแล้วนำมานั่งคุยก็ยังได้นะครับผม หน้าหน้านี้นะครับเพราะว่ามันมันจะไม่ดุเหมือนเหมือนช่วงหน้าฝนนะครับผม โอเคตอนนี้อยู่ เดี๋ยวยี่สิบวันเนี่ยเรามาดูกันใหม่นะครับขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านเลยขอบพระคุณยิ่งๆนะครับ แล้วก็ฝากเพจหญิงพลอยอีกเพจหนึ่งนะครับผม แล้วก็ YouTube ช่องหญิงพลอยนะครับภาษาไทยนะครับ ของผมก็ตีผึ้งหลวงไม่หวงวิชานะครับพิมพ์ไปก็เจอโลโก้ของผมแล้วนั่นแหละช่องผมใน YouTube นะครับผม แล้วก็ฝากติดตาม เพจพรานมังกรกำแพงเพชรด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านครับผมสวัสดีครับ